โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับกดขอคืนเงินบนในส่วนของ Google Play Store นะท่านผู้ชมนะอันนี้เฉพาะในส่วนของมือถือ Android นะเหมาะสำหรับคนที่เผลอซื้อแอปที่มันใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะหรือนะครับลูกเนี่ยเผลอที่จะกดเติมเงินหรือว่ากดแอปอะไรพวกนี้นะครับสามารถขอคืนเงินได้นะ แล้วก็ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแอปบางแอปเนี่ยมันบั๊กมันอะไรเวลาเราซื้อมาแล้วหรือใช้งานได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันก็ที่จะสามารถขอคืนเงินได้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับโดยมีอ่าประมาณ สองถึงสาม เงื่อนไขนะครับที่เขาแนะนำมานะว่าจะขอคืนได้นะครับอย่างแรกนะครับก็คือหนึ่ง ใช้งานแอปเนี่ยนะครับที่เราซื้อเนี่ยไม่เกินนะฮะไม่เกินสองชั่วโมงนะครับอ่าอย่างที่สองนะฮะท่านผู้ชมนะซื้อแอปหรือว่าโหลดแอปหรือว่าจ่ายเงินแอปไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง อ่าอันนี้นะสำคัญนะ ประมาณนี้เลยนะครับสอง สองเงื่อนไขนะฮะ แล้วเงินที่มันจะคืนเนี่ยมันจะคืนกลับไปที่ต้นทางที่เราซื้ออย่างเช่นเราซื้อผ่าน เบอร์โทรศัพท์มือถือที่จ่ายเงินแบบรายเดือน เอ ไอ เอส เนี่ยเงินมันก็จะเข้าไปที่เบอร์ เอ ไอ เอส เรานะท่านผู้ชมนะหรือเข้าไปที่ Account เอ ไอ เอส เรานะครับแล้วก็ถ้าซื้อผ่าน True Money เนี่ยเงินมันก็จะเข้า True Money เรานะฮะเออถ้าเรากดคืนเงินนะหรือถ้าเราซื้อผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตเงินมันก็จะเข้าผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตแต่ข้อเนี่ยบัตรเดบิตบัตรเครดิตเนี่ยจะนานหน่อยนะท่านผู้ชมนะซึ่งระยะการคืนเงินเนี่ยถ้าครบเงื่อนไขสองอย่างนะฮะที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะคืนเงินไม่เกินนะครับไม่เกินเจ็ดถึงสี่สิบห้าวันทำการนะท่านผู้ชมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่า True Money เนี่ยจะคืนไวสุดนะฮะท่านผู้ชมนะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็คืนแล้วถ้าเราเราเราครบเงื่อนไขซึ่งเราตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าเราครบเงื่อนไขไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้หนึ่งใช้งานแอปไม่เกินสองชั่วโมงอ่าแอปที่เราเสียตังค์นะฮะสองนะครับเราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับมันสามารถคืนได้ถ้าครบสองเงื่อนไขนี้คืนได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เงินคืนแสดงว่าไม่ครบเงื่อนไขนะครับอย่าโวยวายนะเพราะว่าเอ่อ Google เขาทำมาเป็นประมาณนี้นะฮะอ่ะทีนี้วิธีการง่ายๆก็คืออย่างแรกนะครับ เราไปที่ Play Store เราก่อนนะท่านผู้ชมนะอ่ะไปที่ Play Store เราเห็นไหม Play Store กดเข้าไปจึ๊บ แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือรูปไอคอนเรานะกดเข้าไปจึ๊บ แล้วก็เลือก Account เราให้ถูกนะนี่ของพี่เลือกมาแล้ว Account พี่ถูกต้องแล้วนะฮะนี่มันจะกดตรงนี้เราเลือก Account ได้นะ ที่เราซื้อนะต้องเลือกให้ถูกนะครับ ไม่งั้นมันเอ่อมันจะคืนเงินไม่ได้นะฮะต้องเลือก Account ให้ถูกที่เราซื้อ นะฮะถ้าเราไม่รู้เราก็ย้อนกลับไปดูประวัติได้ซึ่งพี่กำลังจะสอนอยู่พอดีว่าประวัติสั่งซื้อนะครับเราก็มาดูต่อมานะครับในส่วนของคำว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการตรงนี้นะครับนี่กดตรงนี้ แล้วก็มาดูที่คำว่า งบประมาณและประวัติการสั่งซื้อนะครับนี่ ปึ๊บถ้าเราเห็นตัวแอปนี่มันจะขึ้นเลยนะครับที่เราจ่ายเงินอันนี้ผมเคยขอคืนเงินไปแล้วนี่ไหมแอปพวกนี้คือบางเกมเนี่ยมันมันเล่นไม่ได้นะมันเด้งมันอะไรเนี่ยไม่สมบูรณ์นะอันนี้พี่ก็ขอคืนเงินเคยขอคืนเงินแล้วเงินคืนได้แล้วนะท่านผู้ชมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่าทีนี้วิธีการขอนะครับเราก็ไปเลือกแอปก่อนนะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเดือนไหนที่เราซื้อซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านบนบนอยู่แล้วเพราะว่าเราเราเพิ่งจะจ่ายแอปอันนี้ผมซื้อเกมนะแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับผมก็จะเลือกแอปตัวนั้นเนาะท่านผู้ชมอ่าเลือกไปเลยปึ๊บกดขึ้นมามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับดูกับขอคืนเงินเราก็กดเลือกขอคืนเงินได้เลย ฟุบแล้วกดใช่ ดูนะนี่กำลังขอคืนเงินตรงนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะรีหน้าใหม่นะครับเราก็เลื่อนมันมาวนๆดูนี่มันจะเขียนว่าคืนเงินแล้วนะฮะคืนเงินแล้วนี่คือครบเงื่อนไขมันนะท่านผู้ชมนะอืม อย่างที่ผมบอกไปครบเงื่อนไขในที่นี้คือหนึ่ง ใช้งานแอปไม่เกินสองชั่วโมงหลังจากที่เราซื้อนะครับสอง ซื้อแอปไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชมเราก็จะได้เงินคืนนะครับซึ่งอันนี้มันขึ้นมาคืนเงินแล้วนะฮะแต่เงินมันจะยังไม่เข้านะมันจะใช้เวลาต่อมาอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันเร็วสุดก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะจะไปคืนต้นทางนะครับอย่างที่ผมบอกของผมซื้อผ่าน TrueMoney มันจะไปคืนต้นทาง TrueMoney นะฮะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือ เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการนะครับไม่รวมหยุดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะเราก็ไปเช็คได้ที่ Google Gmail ก็ได้นะครับเราก็ไปดูที่ Google Gmail ถ้าเงินมันเข้าเนี่ยมันจะแจ้งเตือนผ่าน Gmail เรานี่เห็นไหมแล้วก็กด Gmail แล้วดูได้เลยนะครับอ่า อันนี้มันยังไม่ขึ้นมานะครับเห็นไหมมันยังไม่ขึ้นมานะ ว่า เงินเนี่ยทำการคืนไปที่ Google นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรอนะครับเราจะรอ นี่มันยังไม่มีเมลขึ้นนะเราก็จะรอรอประมาณอ่ะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเงินมันก็จะคืนนะฮะประมาณนั้นเลยซึ่งของผมนี่มันคืนได้จริงนะเห็นไหมมันก็จะมีหลายรอบแล้วที่มันคืนไปแล้วนี่เห็นไหมตอนนี้ก็คืนเงินแล้วนี่ได้แล้วได้กลับมาคืนนั้นได้กลับมาคืนแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็ดูได้นะท่านผู้ชมนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ เอ่อดูไว้เป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชมนะดูไว้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่อยากจะ ไปขอเงินคืนนะครับสามารถทำตามกันได้นะท่านผู้ชมเนาะอืมอันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่เงินมันคืนแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะโอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับที่เรารอไปเมื่อสักพักหนึ่งผมรอประมาณสิบห้านาทีนะเงินก็เข้าแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับจริงๆเราดูใน Gmail ก่อนก็ได้นะฮะนี่ Gmail นี่มันจะเขียนบอกไว้แล้วนะครับว่าการคืนเงินใน Google ได้รับอนุมัติแล้วนะครับตอนที่ผมขอคืนเงินเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะท่านผู้ชมนะอันนี้นะครับกดเข้าไปดูก็ได้นะครับอันนี้ได้แล้วนะฮะอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ะทีนี้ผมเข้าไปดูใน True Money ผมนะท่านผู้ชมนะ อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะ หลังจากที่เราอ่าเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นจำนวนเงินที่เข้ามานะท่านผู้ชมนะ เราเรากดดูได้รายการเรานะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นแล้วนะครับ ยกเลิกการชำระเงิน Google Play Store นี่ตรงนี้นี่ได้รับอนุมัติแล้วนะอ่าตอนแรกของผมนี่เห็นไหมมันหักไปอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เมื่อตอนบ่ายสองนะครับ ผ่านมาเกือบชั่วโมงได้กลับคืนมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะได้จริงนะครับ อันนี้เห็นไหมนี่คือแบบได้เงินกลับคืนจริงนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้โม้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการขอคืนเงิน Google Play Store นะอ่าก็อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องมี สอง เงื่อนไขหลักๆนะครับ หนึ่ง ซื้อแอปไม่เกินอ่าสี่สิบแปด ชั่วโมง สอง ใช้งานแอปไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะเออประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับเอ่อในส่วนของวิธีการขอคืนเงิน Play Store ละกันส่วน iOS เดี๋ยวผมจะมาทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู